วันนี้รายการของเรานะครับจะมาพร้อมกับคำพังเพย ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะครับเพราะว่าแขกรับเชิญของเราในช่วงมุมมองแห่งรักวันนี้นะครับเธอมีหน้าที่การงานในปัจจุบันนี้หลายอย่างคล้ายคลึงกับคุณแม่ของเธอมากทั้งทั้งที่ตอนต้นเนี่ยเธอพยายามที่จะไม่เดินตามรอยคุณแม่แต่ไปไปมามายังไงเหมือนแม่ก็ไม่รู้
ค่ะ เหรอคะอา
รู้รู้ไหมครับผมพูดถึงใคร
รู้ค่ะ
อ่า
อันนี้อาจจะเรียกว่าเป็นการเดินตามแบบลูกปูเดินตามแม่ปูก็ได้ค่ะ
โอ้
เพราะว่า
เขไปเขมาเนี่ยนะ
<laughs> เพราะว่าเราจะไปสัมภาษณ์นะคะ
ครับ
น้องปูเป้พิธีกรของ ยูบี
โอ้
ซี ค่ะซึ่งเป็น
ชื่อปูเป้
ลูกสาวคนสวยของคุณแม่ผาณิตกันตามระนะคะแต่เราจะส่งน้องแม่ค่ะ
ครับ
ไปติดตามว่าลูกปูคนนี้เดินยังไงบ้างนะคะ
อ่าครับ
แขกรับเชิญของแมนในช่วงนี้นะคะเธอเป็นลูกสาวของนักพูดชื่อดังนั่นก็คืออาจารย์ผาณิตกันตามระนั่นเองแต่ว่าในตัวอาจารย์ผาณิตเองเคยได้ผ่านมรสุมชีวิตถึงขนาดครั้งหนึ่งเคยคิดฆ่าตัวตายเลยทีเดียววันนี้เราอยู่กับลูกสาวของเธอค่ะเธอได้เอาช่วงชีวะช่วงชีวิตในช่วงนั้นของคุณแม่มาปรับเปลี่ยนแล้วก็มาใช้กับชีวิตตัวเองได้เป็นอย่างดีทีเดียวเห็นหน้าเธอแล้วคุณเธอ คุณหน้าคุณตาเหลือเกินนะคะขอต้อนรับน้องปูเป้ค่ะภาธีตากันตามระค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หลายคนคุ้นหน้าปูเป้แต่เป็นคนไม่เคยรู้
ค่ะ
ว่าคุณแม่คืออาจารย์ผาณิตกันตามระ
ใช่แล้ว
ใช่ไหม
ค่ะ ไม่ค่อยชอบบอกว่าเป็นลูกอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมเออทำไมทำไม
ก็แหมพี่คิดดูถ้าเกิดเดินไปหวัดดีค่ะหนูปูเป้ลูกอาจารย์ผาณิตบางคนเขาจะแบบจะบ้าเหรอฉันไม่ได้อยากจะรู้หรือหรือว่าเอ๊ะเราพูดเพื่อเราอวดเราเบ่งอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเราก็เฉยๆรอให้เขาถามแล้วเราค่อยบอกอย่างงี้ค่ะ
ใช่ไหม จักใช่ไหม เออเออเออ เออ นี่เป็นปัญหาหนึ่งของคนที่มีมีพ่อแม่เป็นคนดัง
ใช่
ก็มักจะเจออะไรอย่างนี้เสมอจะถามเอ๊ะนามสกุลเอ๊ะใครเป็นอะไรกับคนนี้
ค่ะ อาถ้าถามอย่างงี้เราค่อยบอกอ๋อเป็นแม่เป็นลูกกันค่ะ
อืมอะไรอย่างนี้แต่ถ้าอยู่เฉยๆไม่ไปบอกใครหรอกนะ
ค่ะ ไม่ไม่ค่ะ
เห็นไหมฉันนามสกุลจริงแล้วฉันนามสกุลชิน
เหรอคะ
ชินจังอะ <laughs> ยังไม่บอกใครเลย
ชินจังอ๋อ ค่ะ <chuckles>
นะคะไปบอกทำไม
ค่ะ
ทุกวันนี้ปูเป้แปลกมากค่ะถามว่าเออปูเป้ขับรถมาหรือเปล่าเปล่าค่ะพี่เอาแล้วมายังไงปูเป้มารถเมล์ค่ะฮะทำไมเราก็มีหน้าที่การงานไม่อยากมีรถขับอะไรอย่างนี้หรอ
ค่ะ หนูเคยยืมรถคุณย่าคุณอามาขับช่วงหนึ่งเพราะว่าเอ้ยเราก็ทำงานหน้าที่ตรงนี้แล้วบางทีหิ้วของเปลี่ยนเสื้อผ้ามันสะดวก่ใช่ไหมคะเพราะว่ารถมันเหมือนเป็นที่เก็บของเคลื่อนที่
อืมอืม ใช เออ เหมือนบ้านดิฉันมีรถเหมือนบ้าน
ใช่แต่ทีนี้พอลองปุ๊บเนี่ยด้วยความที่เราเป็นคนใช้จ่ายอย่างระมัดระวังเราก็
เออเออ
อะไรวะหมดอีกแล้วน้ำมัน
เออ
สามร้อย สามร้อยได้ไม่ถึงครึ่งถังเหรอเดี๋ยวนี้ฮะ
เฮ้ยสามร้อยได้ขีดหนึ่งก็บุญแล้วนะปูเป้
ไม่ตอนนั้นที่น้ำมันมันยังไม่ขึ้นมากก็แบบ
อ๋อยังนะ
อะไรยะสามร้อยนี่แท็กซี่ไปกลับห้าหกรอบเชียวนะอะไรอย่างนี้
เออเออ
ความงกเริ่มบังเกิดในจิตใจแล้วบางทีอย่างเงี้ยในกรุงเทพพี่คิดดูจอดรถมันหาที่จอดฟรียาก
เออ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  อ่ะถูกถูกถูก
มากๆทุกหัวมุมมันต้องมีคนมาเก็บ
มี อืมอืมอืมจอดข้างถนนไม่ใช่ไม่ใช่พื้นที่มันนะมันยังมาเก็บเลย
หรือไม่ก็ ใช่อยู่ดีเดินมาทำเป็นโบกเจ๊ถอยถอยนิดนิด
อ่ะใช่ ความจริงกูโกรธที่เรียกเจ๊
ยี่สิบ อืมควรเรียกป้าแต่มันเรียกเจ๊ <chuckles> ค่ะ
เออก็เลยรู้สึกว่าลำบากอย่าขับเลย
ใช่ รู้สึกว่าเสียเงินด้วยลำบาก เป็นคนขี้เกียจ ล้าง รถ
เออโอเค
เลยเอ๊ะ ไหน ๆ มันแย่ทุกอย่างไม่มีข้อดีเลยเนี่ย
เออเออ
เราก็ควรจะหันไปสู่ระบบขนส่งมวลชนที่พึ่งพาได้ถึงแม้จะมีการชนกระเป๋านิสัยเลวบ้างบางทีนะคะ
อืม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 
ก็ให้อภัยกันได้ค่ะ
เออนะก็ทนทนกันไปมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันแต่ก็ตอนนี้ก็ยังเลือกที่จะใช้ขนส่งมวลชน
ค่ะ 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 ค่ะ
หรือว่าเอางี้สิเธอเธอก็หาคนขับให้สิ รถก็ไม่ใช่ของเราเราไม่ต้องล้างไม่ต้องดูแลไม่ต้องจอดไม่ต้องเสียเงินคนขับให้ด้วยแล้วนั่งชัด
ไม่ น่ากลัวค่ะ รูปร่างสะคราญอย่างหนูเกิดหลับไปอย่างเงี้ยตื่นมา
ๆเฮ้ยไม่ต้องกลัว
จิ้งหรีดโฮเทล
ฉันยังไม่โดนเลย
จริงเหรอคะ
จริงฉันยังไม่โดน
เออ งั้นน่าลองแล้ว <chuckles>
พยายามพยายามแกล้งหลับเลี้ยวสิเลี้ยวไม่เลี้ยว
เหรอคะ
เข้าบ้านเลย
แหม ต้องเปลี่ยนคนขับนะพี่
ถูกเสน่ห์ของผู้หญิงที่ชื่อปูเป้อยู่ตรงไหนเคยนั่งแบบวิเคราะห์หรือวันไหน เออซึมเศร้าเหงารักหรืออะไรเคยคิดฉันมีดีตรงไหนยังไงอะไรไหม
เคย เคยนั่งดูกระจก แล้วเปิด เปิดเพลงคลาสสิก แล้วก็นั่งมอง
ต้องเป็นคลาสสิกด้วยเหรอ
อุ๊ย ผอมว่ะ อะไร แล้วก็
เดี๋ยวมันดีหรือไม่ดี
ไม่ก็แบบนั่งมอง ตอนแรก ต เพราะหนูผอมตั้งแต่เด็กไงพี่ คนก็จะบอกโอลีฟ
เออ
โอลีฟ ผอม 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 แล้วก็เราผอมตรงไหนอะไรเงี้ย
เออ เออ
จนตอนโตก็แยก เพิ่งจะมาแยกแยะว่า อ๋อ ท่อนแขนเราเนี่ยมันกำได้มิดนะ
เออเออแขนเล็กมาก
เพราะว่าท่อนแขนปกติมันกำด้วยมือข้างเดียวไม่ได้
เออถูกดูสิฉันอาจจะต้องสองแขนโอบงี้
ใช่ไหมคะ ใช่ ๆ ก็เลย เออ ผอมนี่หว่า แต่ แต่เราก็มียิ้มกว้างนะ
เออ
ถึงจะแบบ
เออ
อืม กว้างมากไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยน่าจะเป็นที่รอยยิ้มแล้วก็อารมณ์ดีอะไรอย่างงี้มากกว่า
อืมอืมอืม
น่าจะเป็นเสน่ห์
อืมช่างพูดช่างคุย
ค่ะ ใช่
เอางี้ผู้ชายที่มาชอบเราเป็นแบบนี้ไหม แบบตกหลุมรักแรกพบเลยไหมหรือเป็นแบบว่าต้องเป็นเพื่อนกันก่อนหรือต้องมีคนแนะนำหรืออะไรเป็นแบบไหนที่แบบผู้ชายได้เข้ามาหาเรา
ส่วนมากเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ ไม่ค่อย ไม่รู้จักเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
แล้วไงแล้วอยู่ดีเขามาชอบเราได้ไงอ่ะ
ๆ เขาก็เดินเข้ามา
ฮะ จริงเหรอ
เต้นเก่งนะจ๊ะ อ้า
อะไรนะอะไรนะ
เต้นเก่งนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นคุณพี่ต้องไปหัด step dance นะคะ
ตายแล้วฉันพลาดไปแล้วสิ่งในชีวิต เหรอฉันพยายามเต้นอยู่ในเก็บตกไม่เห็นมีใครมาบอกเลยว่าเต้นเก่งได้ยาก
คุณพี่อย่าไปเต้นในเก็บตก คุณพี่ต้องไปเต้นตามสถานราตรีสิฮะ
อ๋อเหรอ อ๋อฉันเต้นผิดที่
ใช่ เต้นรายการใครจะมาเคาะหน้าจอบอกพี่ก็ไม่รู้ใช่ไหม
อ๋อเหรอ โอ้จริง นี่ฉันพลาดไปแล้วนะเนี่ย
ควรนะคะ
คือต้องไปเต้นให้ถูกที่อืม
ใช่ แล้วหนูก็ไม่ได้เต้นสวยงาม เต้นแบบอีบ้าอย่างเงี้ยแล้ว
จริงเหรอแล้วคนเขามาบอกว่าเต้นสวยเหรอ
ใช่แล้วมันแล้วมันก็ดูเร้าใจ เพราะว่าเราเต้นมีความสุข
เราจะ
<chuckles> เราไม่ได้เต้นยั่วยวนโกโก้อะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
เราเต้นแบบมีความสุขกระโดดอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 เขาก็จะชอบในแบบนั้นในความเป็นธรรมชาติของเรา
ใช่ ใครที่ชอบแปลกๆเขาจะ โอ้ยเนี่ยละโดนอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
เออชอบชอบตรงนี้เออมีคุยเสน่ห์ตรงนี้ที่เราเราได้นั่น
ค่ะ
แล้วผู้ชายแบบไหนอ่ะอันนี้คือเขามาชอบมาดูเราแต่ถ้าสมมติเราต้องเลือกล่ะสวยเลือกได้ผู้ชายแบบไหนที่เราจะเลือก
ค่ะ อ๋อเลือกเหรอต้องต้องเป็นคนที่เขาเรียกอะไรล่ะมีมารยาท
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดแนวที่แบบเต้นสวยนะจ๊ะแต่ถ้าจะมาหวังแบบว่าปีบิมปีบิมอย่างเงี้ย
อืม เออเออ
ไปตายซะไม่มีทางอะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นคนที่มีมารยาทแล้วก็เป็นคนน้ำใจดีใจดีอ่ะค่ะอื
เออ ไม่ได้ เออเออ อ่ะ อื
ม
มเลิศนะจ๊ะอ้าวแล้วอย่างนี้แต่เราก็ไม่กลัวการมีชีวิตคู่ใช่ไหม
ก็กลัวบ้างนะคะกลัวบ้างเพราะว่าหนูเห็นตัวอย่างมาเยอะแบบ
อืม อืมอืมอืม
คุณแม่ก็ คุณพ่อก็นอกใจใช่ไหม
อืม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 
ยายเราก็โดนนอกใจ <laughs> คนที่เรารู้จักว่าจะเป็นเพื่อนลูกพี่ลูกน้อง
มัน มันจะเป็นกรรมพันธุ์ไหมอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกถูกนอกใจหมดเลยหนูก็งงทำไมผู้ชายไทยส่วนมากจึงเป็นเช่นนี้
เออเออ เออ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 
เราก็เลยกลัวว่าแหมถ้าเกิดถ้าเกิดอยากจะรีบสละโสดไปเพื่อจะไปทนทุกข์ภายภาคหน้าเป็น
เออเออ
happy กับเมียคำว่าเมียหลวงหนูก็ไม่เอานะหนูก็อยู่คนเดียวดีกว่าอะไรอืม
เออถูก เราเป็นคนนี่ไหมเราเป็นคนขี้หึงอะไรอย่างงี้ไหม
หนูไม่ได้หึงพร่ำเพรื่อแต่ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่น่าจะหึงหนูก็หึงนะอย่างเช่นแบบแฟนเก่านัดไปกินข้าวอ้าวร้อยวันพันปีไม่ไม่เคยโทรไม่เคยติดต่ออยู่ดีโทรมาหมายความว่าไงยะอะไรเงี้ย
อ่า อืม อ่า อ่าอ่าอ่า
ไปด้วยได้ไหมอะไรเงี้ย
เอออย่างงี้
ถ้าไม่ให้ไปเอ๊ะมีอะไรอะไรเงี้ย
เออ ทำไมฐานไฟเก่าจะคู่หรือเปล่า
ใช่ก็คือใช่ไหมหนูว่าผู้หญิงทุกคนมันก็ต้องอยากจะรู้ใช่แบบ
อืม คิดสิยะคิดสิยะ
เอ้าร้อยวันพันปีไม่ไม่ไม่ติดต่ออยู่ดีติดต่อมาความว่าไงจะเอาอะไร
อ่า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  อ่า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 
ใช่ไหมคะ
ก็มีแบบว่าสำแดงบ้างไม่ใช่ว่า
ใช่
เราไม่อืออาหือหาอะไรเลย
อ่าใช่ค่ะ
อืมนะอ่ะถ้าสมมติว่าวันนี้เนี่ยปูเป้อาจจะยังไม่ได้คิดถึงเรื่องของการมีคู่หรือการแต่งอะไรก็ตาม
อืม ค่ะ
อ่ะในฐานะเราเป็นคนรุ่นใหม่ปรุดปราทันสมัยเก๋ไก๋อย่างนี้
อืม
ปูเป้คิดยังไงกับการที่อยู่ก่อนแต่ง
อยู่ก่อนแต่งเหรอคะก็ต้องแบ่งตามช่วงอายุมากกว่านะถ้าเกิดว่าทำงานแล้วอย่างพวกเราหรือว่าเป็นคนมีความรับผิดชอบอายุก็มากแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันไม่ผิดหรอกเพราะว่า
อืม อืม อืมอืมอืม อืม
ความคิดผิดชอบชั่วดีความรับผิดชอบมันสูงใช่ไหมคะคุณก็ต้องรู้แล้วว่าควรจะป้องกันตัวเองอย่างไรหรือว่าใช้ชีวิตอย่างไรไม่ให้แบบว่าเละเทะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างวัยรุ่นที่กำลังเรียนอยู่เงี้ยแล้วแล้วไปอยู่ไปมีอะไรกันก่อนที่จะ
อืม ค่ะ อืมอืม
แต่งงานเนี่ยหนูว่านะมันมันเสี่ยงมากเพราะว่า
อืมอืม ค่ะ
คุณยังแบ่งความรับผิดชอบได้ดีไม่มากเท่าที่ควรเพราะว่าคุณต้องไปเรียนอีกนะไหนจะ
ค่ะ อืม
มาอะไรอย่างเงี้ยมันมันยากพี่แล้วแล้วเขาก็ไม่คิดถึงเรื่องนั้นไงเขาจะแบบว่าโอ๊ยไม่ท้องหรอกไม่ติดโรคหรอกอะไรอย่างเงี้ยคือไม่คิดว่าความซวยจะมาตกอยู่กับตัวเองจนเมื่อมันสายไป
อ่า อ่า อืม ก็จะมาคิดได้อย่างนั้น
ใช่ค่ะ
อ่ะมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้ปูเป้แสดงความคิดเห็นก็คือเรื่องเกี่ยวกับเอ่อจำเป็นไหมเอ่อผู้หญิงเราต้องรักษาความบริสุทธิ์
ถ้าตัวหนูหนูคิดว่าไม่จำเป็นนะเพราะว่าผู้ชายยังไม่รักษาของตัวเองเลย
อืมอืม อ่ะถูก
ใช่ไหมคะคือในความคิดของหนูตอนเด็กๆผู้หญิงผู้ชายจะถูกปลูกฝังมาในแนวที่ผู้ชายจะอยู่เหนือกว่าผู้หญิงนิดนึง
จริง ค่ะ
คือเอ่อไปโรงเรียนอย่างเงี้ยเรียนม.ปลายคุณเริ่มมีหน้าอกคุณต้องใส่เสื้อชั้นในและเสื้อทับ
อ่ะใช่สิ
ก็บอกอ้าวถ้าทำไมทำไมทำไมต้องใส่เสื้อทับอีกฮะคุณครูก็บอกอ้าวถ้าเธอไม่ใส่เธอไปยั่วเขานะอ้าวกลายเป็นเราไปยั่วเขาอีกทำไมไม่ไปสอนใช่
แล้วทีผู้ชาย อ่ะใช่ อืม
ใช่ไหมคะคือความความที่เราต้องพลิกหลักสูตรการสอนนิดนึงนะคะ
ถูกนอกจากสอนผู้หญิงให้ระวังตัวแล้วแต่ต้องไปสอนจิตสำนึกให้ผู้ชายด้วยสิ
ใช่เพราะว่าเราชุดนักเรียนมันก็เป็นชุดนักเรียนไม่ใช่แบบว่าปลดกระดุมอ่อยยั่วอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นไงฮะ
อาใช่ เอออ่ะอย่างปูเป้เองปูเป้เปรียบความรักเหมือนกับอะไรคะ
ความรักน่าจะเหมือนยาชูกำลังค่ะคือคล้ายๆอ่าโปรดอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนดื่มทุกครั้ง
เหรอห้ามดื่มเกินมาสองขวดนะ อ๋อเป็นอย่างนั้นพอพอมันทำมันมันมันเป็นแล้วเป็นยังไง
ใช่ ก็เหมือนกับว่าคนที่เขาต้องการยาชูกำลังเนี่ยคือเหมือนกับเขาอ่อนล้าบางช่วงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอ่อนแอตลอดใช่ไหมฮะ
อืม อืม อืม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 
ก็คือช่วงไหนที่เราท้อแท้ใจเรามีความรักมาหยอดติสนึงเราก็แบบฟิตเด้งอะไรขึ้นมาอ่าพร้อมจะต่อสู้ชีวิตใช่
อ่า อ่าแต่ไม่ต้องมาก มากไปเดี๋ยวก็ไม่ดีต่อร่างกาย
อ่าหัวใจกำเริบอืม
อ้าวเออเปรียบเทียบดีชอบชอบ
ค่ะ
อ่ะอันนั้นเป็นความรักแต่ชูรักชูรสก็ต้องมีอีกมุมหนึ่งถ้าเปรียบกับเซ็กส์อะเรามองเปรียบเทียบกับอะไร
ค่ะ อันนี้หนูไตร่ตรองมาอย่างดีแล้วนะคะใช้เวลาสามสิบวินาทีจะตอบว่าเหมือนสวนสนุกค่ะ
อ่า ค่ะ เหรอ
ใช่เพราะว่าสวนสนุกเนี่ยมันไม่ได้มีเครื่องเล่นแบบเดียว
อ๋อเหรอ
มันมีเครื่องเล่นน่าเบื่ออย่างเรือถีบเด็กๆไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เรือเป็ดเรือเป็ด
อ่าหรือเป็ดหรือว่าบ้านผีสิงเข้าไปแล้วขนลุกฟู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะหรือจะเป็นพวก
เออ
รถไฟเหาะเพิ่มความเสียวอ่าแรงจีติ้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันมันก็ได้หลายรสชาติ
เออ เออ เออเออ เออ เออเออเปรียบเทียบดีเออนะชอบไปไหมสวนสนุกเนี่ย
ค่ะ อ๋อก็ชอบชอบเล่นอะไรเสียวๆค่ะไวก้งไวกิ้ง
อ่า เออ อะไรอย่างงี้แต่ไม่ชอบแนวม้าหมุนเรือถีบ
ค่ะ เออเลือดถีบก็แล้วแต่นะคะถ้าคนนั่งถีบด้วยน่ารักก็อ่ะพร้อมจะถีบอ่ะพร้อมโนะเนะ
อืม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  อ่าโอเค อ่านะไม่มีไม่มีอะไร fix ตายตัวของเรานี้แบบว่าสามารถปรับเปลี่ยนได้
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
ค่ะ
อยากให้ปูเป้ได้ได้ฝากคุณผู้ชมหรือว่าชูรักชูรสนี่วัยรุ่นก็ดูเยอะนะ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าคนเขาผิดหวังกับความรักเวลาคนผิดหวังกับความรักชีวิตมันมืดแปดด้านจริงๆนะ
ค่ะ
บอกคนอื่นปลอบเพื่อนมาก็เยอะแล้วแต่พอถึงตัวเองคิดไม่ออกอะ
อืมใช่ใช่
จะบอกอะไรเขาหน่อยไหม
ก็จะบอกว่าไม่ใช่คุณคนเดียวนะคะที่ผิดหวังทุกคนในโลกนี้เดินตามถนนอะไรอย่างเงี้ยคุณอย่าคิดว่าคุณเป็นคนเดียวที่เศร้าถูกหักอก
ค่ะ อืมอืมอืม
เพราะจริงๆแล้วหลายๆคนเนี่ยเขาก็เคยผ่านประสบการณ์อย่างนี้มาทั้งนั้น
ค่ะ
งั้นเท่ากับว่าเราก็ได้ไปจอยอีกคลับหนึ่งซึ่งมีสมาชิกภาพมากมายทั่วโลกคลับของความที่เป็นคนอกหักเนี่ยนะ
อืมอืม อืมอืม อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นใช้ใช้ความเศร้าแล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนำมาปรับปรุงชีวิตในทางที่ดีขึ้นอย่าให้มันมาฉุดให้เราเศร้าถึงกับฆ่าตัวตายหรือว่าหมดอะไรตายอยากไป
อืม
ก้อนผมเป็นบ้าเป็นอะไรอย่างงี้
บ้าเสียดายนะยะเออ
ใช่บางคนอกหักกล้อนผมเปลี่ยนลุคอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่ลุคเก่ามันสวยกว่าอยู่แล้วใช่ใช่ค่ะก็
เออเออเออ ดีอยู่แล้ว เออเอออืม
คือเศร้ามันเศร้าได้แต่ทีนี้ก็ต้องหาเวลาให้กับ
อืม
ความสุขอย่าถ้าเกิดอยู่คนเดียวเศร้าเอาไปหาเพื่อน
อืม อ่า
ปรึกษาพ่อแม่ไปเที่ยวอยากทำอะไรที่เราไม่เคยทำหรือว่าทำอะไรที่แฟนชอบห้ามแล้วก็ไปทำสิ่งที่มันชอบห้ามนะเพราะว่ามันห้ามเราไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ อ่าตอนอยู่กับแฟนไม่แบบตายแล้วไม่ได้ทำเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ อาเหล่หนุ่มล่ำๆก็ไม่ได้แฟนถึงอ้าวนี่เรามีโอกาสใช่ไหมคะ
<laughs> อ่า
เรื่องดีๆมากมายหนุ่มล่ำมาเราก็มองปิ๊ดปิ้วผิว่ปากอะไรอย่างงี้ได้
อา พลิกวิกฤตเป็นโอกาสซะ
ใช่ค่ะ
นะอย่างที่บอกชีวิตนะคะถ้าไม่เคยอกหักนะดิฉันว่าเกิดมาเป็นคนไม่สมบูรณ์แบบนะชีวิตมันไม่สุขเศร้าเหงารักนะ
อืม ค่ะ
วันหนึ่งวันหนึ่งที่เราไม่เคยล้มเราจะไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งที่วันที่เราได้รับชัยชนะแล้วเรารู้สึกยังไง
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่เจอคนเลวเวลาเจอคนดีเราจะมีการ
เราก็ไม่รู้อืม
เปรียบเทียบกันได้อย่างไร
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณค่ะนะยังไงก็ยังมีผู้หญิงสองคนนี้เป็นกำลังใจให้อยู่เสมอนะคะวันนี้เราได้ข้อคิดและก็มุมมองดีๆในเรื่องของเอ่อไม่ว่าจะเป็นความรักหรือว่าการใช้ชีวิตของผู้หญิงคนนี้ได้ดีและเยอะแยะมากมายทีเดียวและที่สำคัญกว่าที่จะมาเป็นเธอวันนี้ได้แน่นอนค่ะเธอได้รับการปลูกฝังมาจากคุณแม่นั่นก็คืออาจารย์ผาณิตกันตามระนั่นเองวันนี้ขอบคุณมากจริงๆค่ะปูเป้ภาธีตากันตามระค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่